อ่ะต่อไป การตรวจร่างกายอะไรดูเนาะก็ไม่มีอะไร การติดเชื้อมีไหมเด็ก นะประเมินเด็กออกมาเนี่ยบางคนมีติดเชื้อเห็นไหมยาหยอดแก้ติดเชื้อตอนคลอดคืออะไร จำได้ไหม
เงินนะ
กรดเงินกี่เปอร์เซ็นต์
0.1%
0.1% เก่งมาก นะครับแต่ทีนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะ มีสะดือมีอะไรเป็นไงยิ่งเป็นไงสะดือ ห่อดีไหมอะไรไหมการทำความสะอาดมีแผลมีติดเชื้อไหม เพราะสะดือเนี่ยสำคัญ นะครับอวัยวะเพศเป็นยังไง ต้องดูแล
แล้วมหาหิน ที่ทาท้องดีไหมครับอาจารย์
ดีครับมันช่วย
ช่วยเรื่องลมค่ะ
ขับลม
เพราะหมอโรงพยาบาลบอกมันมีผสมแอลกอฮอล์ไม่ให้หมอถ้าหมอโรงพยาบาลอ่ะจะห้ามก็เลย เฮ้ย
เขาก็ใช้กันมา
แต่ข้างนอกเขาก็ใช้กันนะ
จริงๆนมเป็นท้องอืดค่ะ
อีกโรงพยาบาลหนึ่งใช้ได้อีกโรงพยาบาลหนึ่งบอกไม่ได้
เออ ก็แล้วแต่ความคิดของหมอแต่ละคน
ถ้าไม่มีมหาหินหนูเคยใช้ใบกะเพรากับเหล้าขาวขยี้ขยี้แล้วทาท้องให้ลูก
ถูก
อ๋อ
แต่เขามองว่าเหล้าขาวอีกแหละแอลกอฮอล์เด็กจะเข้าไป
แผล
แอลกอฮอล์อาจจะแพ้
เข้าผิวเด็ก
เอ
อาจจะแบบ ระคายเคือง
เออ
มันก็ลำบากเนาะแผนปัจจุบันกับแผนไทยเรา
ตีกันค่ะอาจารย์
มันเลยเดินคนละทางอยู่ทุกวัน
เดินกันแบบเส้นขนาน
ท้องอืด
แต่ว่าไปนะคะอาจารย์
ลูกตดตดเลยอะคะ
หมอแผนไทยเวลาไม่สบายก็ไปหาหมอโรงพยาบาลหมอโรงพยาบาลแผนไทยก็ต้องไปหาหมอนวดอยู่ดี
สลับ
<laughs> ก็สละ
อาจารย์อันนี้หมอโรงพยาบาลหรือพยาบาลที่อาการร่างกายแข็ง
แต่โอ้ย
ต้องหาหมอนวดค่ะไม่ได้
เละเทะหมด
พยาบาลนั่นแหละมาหาหมอนวด
เยอะเป็นเยอะ
เพราะนั้นก็ลูกศิษย์พาพยาบาลมาหมอนรองกระดูกเคลื่อนรุนแรง พยาบาลนะคะ นอนยกขาได้ไม่ประมาณไม่ถึงคืบเลยร้องเลยแล้วอ่อนแรงแล้วด้วย ก็บอกก็ต้องผ่าเขา ต้องผ่าแกก็ยังไม่ยอมผ่าก็แล้วแต่
หมออาจารย์เช็คแล้วยังไงก็คือเป็นหมอนแน่ๆใช่ไหมไม่ใช่กล้ามเนื้อแล้ว
จานเช็ค หมอนครับ ครับหมอน 100% แล้วเป็นพยาบาลด้วยค่ะ ไม่ยอมผ่ายังไม่ยอมผ่าจะเลี้ยงลูกอุ้มลูกอีกนะแล้ววันนั้นอุ้มลูกอีกนะผมบอกหยุดเลยนะ
โอ้ย น้ำหนักไปกดอีก
แล้วก็วีคแล้วอาจารย์กระดกให้กระดกนิ้วโป้ดูเนี่ยวีคแล้วคุณอย่ารอเมื่อไหร่เขากินยา ไอ้กาบ้าไง
อ๋อ กดไปแล้ว
กดไว้เขาก็คิดว่าไปได้อยู่ได้
กดไว้
แต่หารู้ไหมยามันกดสมองคุณไว้ ยามันไปหลอกอาการทำให้ เส้นประสาทคุณเสียหายไปเรื่อยๆ
อือ
ถ้าเส้นประสาทมันตายต่อให้ยาวิเศษผ่าตัดมันก็ไม่หายครับ
ครับ
ประมาทมากเคสนั้น ลูกศิษย์พามาผมบอกต้องผ่าญาติพี่น้องเขาเชียร์ให้ผ่า บอกไม่ไหวนะไอ้ตัวไอ้คนไข้บอกขออีก3 เดือน3 เดือน
เขายัง
จะรออะไร
ห่วงเลี้ยงลูก
จังห่วงไอ้นั่นห่วงไอ้นี่ห่วงงานห่วงอะไรสารพัดบอกแล้วแต่นะ เราให้ เราดูอาจารย์ดูเคสมันเยอะเจอเคสเยอะถ้าคุณช้าไป ต่อให้คุณผ่ามันก็เอาไม่ได้ เคสนี้อาจารย์ต้องแนะนำให้ผ่าเพราะมันจะเร็วที่สุด เพราะเอาไม่อยู่
ถ้าผ่าแล้วเขามีสิทธิ์หายกี่เปอร์เซ็นต์คะ
นะ ก็ถ้ามาตอนนี้มันหายได้แต่หายช้าเพราะว่ามันต้องฟื้นฟูเส้นประสาท แต่ถ้าปล่อยไว้อีกสักเดือน2 เดือนไม่แน่ถึงผ่าแล้วก็ไม่หาย อาการอ่อนแรงก็จะ ใช่
อืม
เห็นไหมเพราะเส้นประสาทเหมือนต้นไม้อ่ะ คุณเอาอะไรไปทับมันค่อยๆเฉาตายเฉาตายใช่ไหม
ใช่
นะ เกิดถ้ามันตายแล้วต่อให้คุณเอาหินออก
ก็ไม่ได้
มันจะรอดได้ไง
ฟื้นไม่ได้แล้ว
มันต้องไปช่วยตอนที่มันกำลังประงาบหรือมันยังไม่เสียหาย
ใช่ ต้องฟื้นฟูก่อนที่จะเป็นเยอะ
ถูก เพราะเงื่อนไขของเวลาเนี่ยสำคัญบางคนทำไมหายเร็วบางคนหายช้าบางคนไม่หาย ก็เพราะอะไร มันมาระยะเวลาไม่
ปล่อยไปนานแล้วช้า
มันไม่เหมือนกัน ไม่เข้าใจปล่อยให้มันมากเกินไป ต่อให้เราหมอเทวดามันก็ไม่หายครับ โรคบางโรคใช่
ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็บอกคุณต้องผ่าคุณต้องไปต้องเอาผ่ารีบเอามันออกซะ ก่อนที่เส้นประสาทคุณจะตาย นี่แหละ
ปกติอาจารย์ไม่เน้นไม่ถ้า
นะครับ ปกติอาจารย์ไม่เน้นผ่า
ไม่จำเป็นไม่ผ่าอยู่แล้ว
ปกติอาจารย์ไม่ค่อยผ่าหรอก
ถ้าให้ผ่านี่แสดงว่าเป็นหนักแล้วจริง
แทบจะ ถ้าผ่านี่ถ้าอาจารย์บอกว่าต้องผ่านี่ สุดๆแล้วแหละ เรารู้แล้วว่า เราจะดึงไว้เพื่ออะไรอ่ะ ใช่ไหมดึงไว้เขาเสียหายเขาพิการเนี่ยเป็นบาปกับเรา เราก็ต้องรู้วิธีอ้าวคุณจะต้องไปผ่านะ แล้วผ่าแล้วค่อยมาฟื้นฟูอะไรก็ว่าไป แต่
อาจารย์ครับพวกเข่าเสื่อมพวกกระดูกทับเส้นตรงข้างหลังอะทำไมผ่าแล้วก็ยังกลับเป็นอีก
<laughs> มันผ่ามันปัจจัยของโครงสร้างหนูต้องเข้าใจว่าโครงสร้างเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ข้อต่อกระดูก มีอะไรกล้ามเนื้อเส้นเอ็น
กล้ามเนื้อเส้น
เส้นสายเนี่ยแหละเป็นตัวดึงรั้ง ผ่าไปแล้วแต่คุณไม่แก้เส้นสาย กล้ามเนื้อที่มันดึงมันรั้งอยู่ไม่คลายไม่อะไร มันก็ดึงให้กลับมาเป็นได้อีก
รัดไป
มันมองเราต้องมององค์รวมลูก นี่ถ้ามันเป็นกระดูกบางอย่างเนี่ยมันยังไม่เสียรูปร่างมาก กระทบต่อธาตุดิน เวลาที่ปัญหาเราเนี่ยกระทบต่อธาตุดินจะแก้ยาก ใช่ไหมเพราะมันเสื่อมไง
เสื่อม
กระทบต่อธาตุดินกระดูกอัฐิมินชังอะไรพวกนี้นะเสร็จแล้วแต่ถ้ามันอยู่ในปิตตะวาตะเสมหะเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกใช่ไหมมีการเนี่ยพวกนี้เรารับมือได้ดี แต่ถ้ามันเสื่อมจนธาตุดินเสียหายบิดโก่งเนี้ย เราก็อาจจะช่วยได้บ้างแต่มันไม่ได้กลับมาได้ 100% หรอก เราก็ต้องรู้ limit แต่โอเคบางคนเนี่ยถ้าเข้าใจเนี่ยเอาเคพาไปปรับ นะไปปรับธาตุเลย ไปตกแต่งธาตุดินให้มันเหมาะสมเลยเสร็จแล้วมันก็ต้องมาดูเรื่องเอ็นกล้ามเนื้อนั้นก็เป็นหน้าที่ของหมอ นวดที่จะต้องดูแล นี่ไงมันไม่ใช่ว่าคุณจะ ใครจะทำทางใดทางหนึ่ง ถ้ามันประสานกันได้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้แล้วบางทีส่วนใหญ่เขาผ่าเขาก็ปล่อยไปเลยเนาะ
ใช่
อย่างมากบางทีก็ส่งไปกายภาพบ้าง
มืออาน้องยึดเลยค่ะ
จ้ะ
เข้าเฝือกคุณหมอไม่ให้ขยับ
จ้ะ จ้ะ
ออกมานิ้วโป่งอย่างเงี้ยค่ะ
ยึด
ยึดแล้วก็นวดยังไงก็ไม่ออกเลย
นานเกิน
นานเกิน
มันนานเกินมันยึดแล้วไม่ออกแล้ว
ต้องไปผ่าอีกไหมพี่บอย
กายไม่ต้องไปผ่าต่ออีกนะพังผืดรัดไปเลาะออกนะ
ไปเลาะออก
หมอให้ผ่าอีก
คุณหมอก็ให้ไปผ่าต่อ
จ้า เห็นไหม
หมอความรู้คือจะผ่า
เพราะได้แล้วการให้เวลาในการที่เข้าเฝือกไว้ต้องมีเวลานะ คุณจะต้องเหมาะสมนะ
คือกระดูกมันแค่เขาไม่ต้องเย็บไม่ต้องผ่า เอ็กซเรย์กระดูกมันแค่ร้าว
แล้วโอ้โห
ร้าวแล้วแบบว่าเขาก็แค่ไม่ให้ขยับให้มันสมานกันเขาก็เลยเข้าเฝือกค่ะอาจารย์
จ้ะ แล้วไว้นานเท่าไหร่
3 สัปดาห์
3 สัปดาห์เหรอ
เกือบเดือนค่ะ
เกือบเดือนแล้ว พอออกมาแข็งเลย
เขาออกมาก็คือเป็นอย่างนี้เลยค่ะอาจารย์ทุกวันนี้นิ้วเป็นอย่างนี้
แล้ว เขาไม่ส่งกายภาพ
เขาก็ส่งไปข้ามวัดไปแค่พาราฟินไปนวดไปดึง มันไม่ออกมาค่ะ
ไม่ออก
ก็เลยกลายเป็นคนแบบนิ้วอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกวัน
พิการไปเลย deformity จ้ะนี่แหละ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเลยค่ะ แล้วหมอก็บอกให้ไปผ่าใหม่
<laughs> มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> อ่ะอันนี้ก็ดูเรื่องโภชนาการด้วยนะว่าเด็กนะกินอะไร กินนมนมกระป๋องนมแม่นะนานเท่าไหร่ เห็นไหมข้อมูลค่อนข้างละเอียดเนาะการขับถ่ายเป็นยังไงสีกลิ่น แต่รสไม่ต้องสัมผัส
อาจารย์คนเป็นแม่คนนะคะ
<laughs> ค่ะ
เขาต้องมีความละเอียดเบอร์นี้เก็บไว้เลยเหรอคะ
ถูกอันเนี้ยจริงๆถ้าเป็นไปได้ดีมาก แม่เนี่ยเป็นพยาบาลเป็นหมอที่ดีที่สุดถูกไหมเพราะอะไรใกล้ชิดแล้วรู้ข้อมูลทุกอย่าง
หมายถึงอันนี้เราถามแม่
แต่นี่เราถามแม่ค่ะ
แม่เขาก็ต้องรู้ขนาดนี้เลยนะ
นั่น
รู้สิคะเลี้ยงลูกเองต้องรู้ค่ะ
ถูกต้องเลี้ยงลูกเองเช็ดขี้ลูกเอง
ช่วงกี่เดือนลูกมีการขับถ่ายมันจะเปลี่ยนอยู่เรื่อยค่ะเพราะพัฒนาการเด็กไง
มันต้องรู้หมดอ่ะ คุณแม่
เพราะว่าพัฒนาการเด็กมันจะมีเหมือนมีซางค่ะมันก็จะมีว่า
<laughs> ไม่แล้วแหละหมายถึงว่าแม่ต้องละเอียดอ่อนค่ะ
แม่ต้องละเอียด
ไม่กำลังคิดว่าเราเป็นสมมติเราเป็นแบบคนตรวจใช่ไหม
อ่ะฮะ
ถ้าเขาบอกเขาไม่รู้นี่เราจะทำ
อ๋อแม่รู้ค่ะแม่รู้
ต้องรู้นะ
ก็ต้องลองดูก็จริงๆแล้วบางคนก็ไม่ได้ใส่ใจก็มีแต่จริงๆเขาน่าจะรู้เพราะว่าเขาทำมันอยู่เนาะดูแลลูกอยู่เนาะก็ต้องสังเกตเราก็ได้ข้อมูลจากเด็กจากแม่นั่นแหละการขับปัสสาวะกี่ครั้งแต่บางคนอาจจะไม่ได้ record อ่ะ
ก็ประมาณได้ค่ะ
ประมาณเอาแต่ในความเป็นจริงนะถ้าแม่ที่ละเอียดนะโหจด
หนูไปเลี้ยงเด็กหนูก็จดค่ะ
บันทึกละเอียดเลย
ปัสสาวะกี่ครั้งถ่ายขับถ่าย
เพราะข้อมูลต่างๆเหล่านี้สำคัญในการที่หมอเขาจะแอสไซน์ออกแบบในการรักษาถูกไหม
ใช่
หมอเนี่ยไม่มีพวกเราเป็นหมอหรือหมอไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่มีข้อมูลให้เขาเนี่ย
เขาก็รักษาไม่
รักษาไม่ได้
ใช่
ถูกไหม ข้อมูลสำคัญครับ
หมอจะถามทุกวันนะตอน admit
ที่ อืมเออ
ฉี่กี่ครั้ง
เออ
เออกี่ครั้งเลอมีอาเจียนไหมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ จ้าจ้า
เขาจะถาม
เห็นไหมถามอ่ะถ้าเขาไม่ถามเขาจะมา ออกแบบยาออกแบบอะไรได้ยังไง
อืม
นั้นข้อมูลน่ะสำคัญที่สุดครับการเก็บข้อมูล ถ้าคุณรู้ข้อมูลละเอียดเท่าไหร่คุณก็สามารถที่จะวางแผนการดูแลให้เขา
ชัดเจนมากขึ้น
ใช่ถูกต้องลูก
แล้วอย่างลูกผมที่บอกว่าเป็นไอเสมหะลดท่วมลงคอกลางวันไม่ไอครับอาจารย์
จ้ะ
มาไอตอนกลางคืนนอน
ครับอืม
นั่นแหละมันก็เขาก็วินิจฉัยอาจารย์เขาก็เลยบอกฟังก่อนนะก็เลยได้
ยินเสียง
ก็เลยจน แล้วไปพอสแกนคือเสมหะมันเต็ม
อืด เต็มเลยมันเข้าปอด
แล้วเวลานอนมันก็เลย
ต้องเดรน
ทำให้ มันก็เลยทำให้ออกไอมันก็ไอ
มันก็เลยมันไหลออกมันก็เลยกระตุ้นการไอ
ใช่ แต่พอกลางวันไม่รู้คือถ้าเกิดไม่สังเกตไม่รู้เลย
จริงๆต้องฟังปอดเป็นแล้วเคาะปอดลูก
ใช่ครับ
ต้องเคาะปอดหมอต้องสอนให้แม่เนี่ยเคาะปอดเด็กไม่ให้เชื้อมันลงเข้าไปในปอด
ตอนนั้นก็พอรักษาเสร็จอาจารย์เขาก็ให้เครื่องเพิ่มแรงดันปอดเป่าแล้วก็ให้เคาะปอดเคาะเคาะเคาะทุกวัน
อืม อืม ใช่ครับต้องสอนการเคาะ
ก็เลยเคาะเป็น
จ้า การนอนหลับเป็นยังไงบันทึกพัฒนาการสมมติเราก็มีใบทางนี้ของหมอเขาเนาะการฉีดวัคซีนถ้าคุณมีข้อมูลเก็บได้หรือถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วค่อยมาเติมก็ได้เวลาเข้ามาเขาอาจจะมีสมุดนี้เข้ามา แล้วก็มากรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ การตรวจเฉพาะที่คุณแม่ ก็ที่ผ่านมาแล้ว body chart เป็นยังไงตำแหน่งไหน ถ้ารายละเอียดคุณก็อาจจะดูเรื่องเต้านมเข้ามาปรึกษาเรื่องเต้านมมันคัดไหมหรือเต้านมมัน
ต้องจับทางได้ด้วยค่ะ
น้ำนมน้อยเห็นไหม เราต้องมีอะไรคะวิธีการดูแล
ทานอาหาร
อาหาร ยาอะไรมีที่ช่วยน้ำนม
การฉีดทานอาหารช่วยน้ำนม
ยาประสานน้ำนม
เห็นไหมเยอะแยะเลยเนี่ยบทบาทผดุงครรภ์เรานะ
เยอะมากเลยเนาะ
จ้าเยอะนะคะ อันนี้ก็ตรวจร่างกายทั่วไปดูคำข้อฟัง ว่ามีปัญหาตรงไหนคล้ายๆกับ ที่ชาร์ตแรกนะครับ ดูไปการเคลื่อนไหวเป็นไง นี่ที่อาจารย์ว่าที่เขาอุ้มลูกแล้วก็โอ้เจ็บมากก็มือมาแตะไหล่นี้ยังไม่ได้เลยเจ็บ
ครับ
นะคะยกก็ไม่ได้พอยกไปก็แป๊บ
จริงเลย
อาจารย์ต้องแก้ในน้ำหมัดดน เขาเป็นมานานแต่โอเคก็ไม่ทำให้หน้าแตก
รู้แล้วว่าทำไมคนเป็นผดุงครรภ์ถึงต้องนวดเด็ก
จ้ะ ถูกต้อง
นี่ไงเนาะ
นี่ไงไม่ใช่ว่าดุงคันเนี่ย
มันต้องสี่สาขาไงไม่ใช่อยู่ดีจะมาผดุงครรภ์อย่างเดียว
นางเอกเลยค่ะ
ใช
นางเอกเลย่ค่ะนางเอกในการนวด
มันต้องมีความรู้ทั้งหมดอ่ะ
จริงๆนวดได้ทุกอย่างเลยเนาะ
รักษา แผนไทยคือเน้นการนวด
ถูก นวดเราเนี่ยมันเป็นหัตถการที่
ปรัชญาที่ดีเลยเนี่ย
หัตถศาสตร์ที่แก้โดยตรงลูก
โดยไม่ใช่ยาด้วย
อืม
เราสัมผัสไปที่เป้าหมายไง แล้วถ้าให้ GMP ไปแล้ว
นี่อาจารย์เน้นคำนี้แหละ
ต้องเน้น GMP นะ
เหมือนปลูกมะละกอเลย
ก้มของอาจารย์นะ
ต้องมี GMP ลงไป
ดีเนาะเมื่อกี้จดไว้ละ
เดี๋ยวอาจารย์มีไฟล์ให้นะครับแน่นอนประเมินด้วยว่าก่อนทำหลังทำระดับความเจ็บปวดเท่าไหร่นะครับถ้าหลายตำแหน่งเราก็เขียนหมายเลข 4/10 5/10 อะไรไปนะครับ การวินิจฉัยเป็นอะไรล่ะ ที่เขามาหาเรา
อาจารย์ถามนิดนึงเมื่อกี้เข้าฟังไม่ทันสมมติว่าระดั
ครับ
บที่จับแล้วเจ็บเหรอคะหรือว่าไง จับเจ็บปวด
เช่นเขาปวดหลังเนี่ยเขาบอกตอนก่อนที่เราจะรักษาเขา
เต็ม10 นะคะ
อ๋อ เราถามเขา
0 ถึง 10เนี่ยบอกเขาบอกให้เขา ช่วยบอกหมายเลขหน่อยนะครับถ้า0เนี่ยหมายความไม่ปวดเลย
อ๋อ
5ปานกลางนะ10นี่คือทนไม่ไหวนะ ให้เอาบอกเขาบอกว่าบางคนอาจจะ7นะ
บางคน10อาจารย์ให้เราไปใกล้ยังไม่กลัวเลยเขากลัวเจ็บอะค่ะ
ใช่อันนั้นจิตใจแล้ว
โอ้
มีเรื่องของจิตใจด้วยที่ความหวาดระแวงความกลัวก็ไม่เป็นไร
คือเขาเจ็บมาก กลัว
คือความรู้สึกของคนนั้นก็คือคนนั้นเพราะเราวัดของคนนั้นเขาเรียก 10 scale ลูก นะครับก็เป็นการประเมินทำให้เฮ้ยพอเราดูแลรักษาเสร็จคุยเสร็จ อาการปวดลดลงอย่างเงี้ย เห็นไหมหรือปัญหาเกี่ยวอะไรเราก็ว่าไป วินิจฉัยเต้านมคัดหรืออะไรต่างๆอะไรที่เขามาปรึกษาเรานั่นแหละ นะ แนวทางการ แผนการเราก็จะนวดหรือเปล่าประคบหรือเปล่าหรือให้คำแนะนำอย่างเดียว อาหารการกินการดูแลพฤติกรรมว่าไป นะครับ สุดท้ายก็คือสรุปขั้นตอนถ้าเรานวด จะนวดเส้นไหนบ้างล่ะก็เขียนคร่าวๆไป ปวดหลัง หลักๆก็คือแนวเส้น หลังใช่ไหมหลังหนึ่งหลังสอง
เส้นหลังชั้นหนึ่ง
ในท่านอนตะแคงกดจุดเกี่ยวข้างกดจุดเท้าสะเอวเห็นไหม
เกี่ยวข้าง หนึ่งสองสาม
เข้าไป ประคบทำนวดกี่รอบ
ไปนวดไทยอีกกดจุดรักษาอีก
จ้าแล้วประคบก็เหมือนกันกับตอนหญิงประคบนานเท่าไหร่ นะครับถ้ามีอบสมุนไพร ทีนี้ตรงนี้มันไม่มีหม้อเกลือใช่ไหมลูก
รู้สึกในห้องเหมือนจะมี ของเก่า
อันนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าคุณไม่อบคุณใช้หม้อเกลือ คุณก็เปลี่ยนนะครับไฟล์เนี่ยอาจารย์ สามารถคุณไปปรับเปลี่ยนได้
ก็ว่าจะมีอบอยู่นะคะ
แต่สมมุติว่าคุณทับหม้อเกลือคุณนั่งถ่านเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้ลงไปในนี้นะว่าวิธีการไหน
อ๋อจะไม่ได้ลงค่ะ
คุณให้เพิ่มไปวิธีการของคุณไป
ต้องเขียนเพิ่มเขียนเพิ่มไป
เข้าใจป่ะเพราะในนี้ในไฟล์ตัวนี้ไม่มี
เขียนเพิ่มไปใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นบางทีอย่าเพิ่งปริ้นหมด นะ
หมดแล้ว15 ชิ้น
เดี๋ยวมันแก้ไฟล์ไม่ได้ นะถ้าเป็นอันนี้เป็นไฟล์ Word หนูไปแก้เองได้ไปเพิ่มช่อง ก็ได้ถ้าบางคนอยากจะพิมพ์ ก็ได้นะคะ เป็นการพิมพ์ไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าเวลาเป็นไปได้เวลาคนไข้มาเราใช้การบันทึกเทปขออนุญาตบันทึกเทปแล้วเราก็ไปถอดเทป เนาะมันจะละเอียด ถ้าคุณไปเขียนไปถามไปอะไร
มาเราก็กดอัดไว้ก่อน
กดแต่ขออนุญาตเขาบอกขออนุญาตนะคะอะไรเงี้ย นะครับสมุนไพรที่ให้อะไรยังไงสะ ยาที่ให้มีอะไรบ้างก็ลองเขียนไป เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องจำยาด้วย เดี๋ยวมันจะมียาหมดหลังๆยาบางเคยออกยาเหมือนกันนะ
มันมีหลายอย่างอยู่
อาจารย์คะ
คะ
แล้ว ในฟอร์มนะมันมีก่อนคลอดกับหลังคลอดแล้วคนไข้คนหนึ่งนะเรา
อ้าวก็
ซักทั้งก่อนคลอดหลังคลอดหรือว่าเฉพาะหลังคลอ่ดอย่างเดียว
ไม เขามาหาเราด้วยอะไรอ่ะถ้ามาหลังคลอดก็ใช้ฟอร์มนี้
อ้าวก็ไม่รู้ว่าเขามาหาเราเพราะอะไรล่ะ
ถ้าหลังคลอดใช้ฟอร์มนี้ แต่ถ้าเขาแค่ตั้งครรภ์ก็อีกฟอร์มหนึ่ง
ตั้งครรภ์ก็ฟอร์มหนึ่งไง
มันมีสองฟอร์มให้เลือกเอา มันไม่ใช่สอง
ผมไม่เขาถ้าสมมติเขามา
หมายถึงว่าดูแลยัง ดูแล
เขาดูแลอะไร
ทั้งก่อนคลอดทั้งหลังคลอดเลยใช่ไหม
เออ
เขาไปก่อนเจอเขา
ตามเคสตามเคส
มาหาก่อนคลอดใช่ไหมแล้วหลังคลอดมาหาอีกพี่ก็ใช้อีกฟอร์ม
ถ้าก่อนคลอด
เออ
ก็ใช้สอง
คือยังไม่คลอด
ก็คือ
แผนไง
ก็ได้ 9 เดือน
สามารถ
เออเป็นฟอร์ม
อย่างเงี้ย
ใช้คนเดียวกัน
เออ
พอหลังคลอด
ได้
แต่
ก็คลอด
ใช่ไหมคะ
ว่าถือเป็นเคสเดียวกันนะ
ไปทีแล้วก็ได้อีกอันหนึ่งเนาะได้เป็นสองอันเนาะ
ถือเป็นเคสเดียวกัน เคสคนละ
อันนี้ก็ท่านทำเผื่อไว้บางคนที่เขามาปรึกษาก่อนคลอดไงลูกก็เป็นฟอร์มแรก แต่นี้อันนี้คนเนี้ยคลอดแล้ว พอคลอดแล้วมีปัญหาเรื่องเด็กเรื่องแม่ ก็เราใช้ฟอร์มนี้ซึ่งจริงๆมันก็มีเนื้อหาของ ก่อนคลอดมาประกอบอยู่เหมือนกันที่เมื่อกี้เนี้ย นะครับก็เก็บข้อมูลไปก็ตัวนี้เป็น guideline หมายถึงว่าเป็นตัวแนะนำเราก็เช็คดูว่าตัวไหนข้อมูลตัวไหน
ถ้าไม่ใช่ก็ติ๊กออก ติ๊กออก
ใช่แต่ถ้ามันเพิ่มเติมที่มีมากกว่านี้หนูก็เสริมได้
เฉย
นะคะ
อย่างพวกที่แบบเป็นแบบไม่ได้ตั้งครรภ์แต่ว่าแบบประมาณประจำเดือนมาไม่ปกติแต่อยากจะมาประคบอย่างเงี้ยเราลงฟอร์มไหนครับ
ๆเราจะต้องกรอกยังไงคะอาจารย์
ก็ฟอร์มแรก
ก่อนคลอด
ฟอร์มแรกก่อนคลอด
ค่ะ ก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับตั้งครรภ์
หรือไม่งั้นถ้า
เพราะเราก็แดดไปตรงในส่วนที่ว่าตั้งครรภ์นานเท่าไหร่เราก็แดดไปมา ดูตรวจในเรื่องของอาการปวดอาการตึงอะไรว่าไป
ถ้ากรณีแบบเราคุณแม่หลังคลอดแต่นานหลายเดือนแล้วอย่างเงี้ยเราก็ใช้คุณแม่หลังคลอดและเด็ก แผ่นนี้
เขามีปัญหาเรื่องเด็กไหม
ถ้าไม่มีเรื่องเด็กคือแบบตรวจ
ก็เอาก่อนคลอดได้ก่อนคลอ
ก็ต้องเป็นหลังคลอด
ดอีกตัวหนึ่ง
ไม่ถ้าเป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วแบบคลอดหลายเดือนไม่ได้ดูแลตัวเอง
อ๋อนั่นนะอยากจะมาปรึกษาว่าไอ้หลังคลอดแล้วจะเป็นอะไรก็ใช่
หลังคลอดใช่ค่ะ ก็ใช้หลังคลอด
ใช่เพราะว่าจะต้องมีข้อมูลเด็กด้วย
อ๋อค่ะใช่
อยากจะอยู่ไกล
ก็เลือกเอานะเลือกแบบฟอร์มที่เหมาะกับเรา
ก็เด็กก็ถามคร่าวๆใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ก็
พี่กรณ์ไปทำฟอร์มอีกอันหนึ่งฟอร์ม
ทำฟอร์มเพิ่มอีกอันหนึ่งพี่กรณ์
หญิงไม่มีสามี หญิงโสด
ฟอร์มยังไม่มี
เห็นไหม
ดูแลหญิงโสด
ดูแลหญิงโสด
สภาวะประจำเดือนไม่ปกติ
หรือไม่ปกติ
ก็เราก็แดดไปมันไม่ได้
ปวดประจำเดือนหลายอย่างนะ
เนาะ
ก็อันไหนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์หรืออะไรก็เป็นข้อมูลที่เราใส่ไว้เผื่อว่าเราก็ขีดไปว่าไม่มีมันก็เป็นเรื่องของหญิงที่มาปรึกษาโดยทั่วไป
ผู้หญิงนี่โรคผู้หญิงเยอะนะ
หรือถ้าผู้ชายล่ะ ถ้าผู้ชายจะมาปรึกษามีบุตรยาก
เฉพาะทางค่ะ
<laughs> จะมาตาย
ทางเพศ เดี๋ยวก็จะมีตามมาว่าน้ำอสุจิ
แต่ไม่ค่อยมีหรอกนะผู้ชายในเรื่องเท่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครมา ปรึกษาตรงนี้
มีเขามาปรึกษาอาจารย์เขาบอกว่าเขาปัสสาวะมันไม่พ้นเหมือนโปรตีนมันฉี่รด
อันนั้นก็จริงๆมันใช้วิชาการนวด
อันนี้ต้องว่าไปถึงอาจจะต้องหมอเช็คว่าต่อมลูกหมากโตหรือเปล่า
เป็น การนวด ก็ต้องเป็นเรื่องของ
ปัสสาวะไม่มีแรงฉี่
การนวดอะไรต่างๆเวชกรรมใช่ไหม
นวดช่วยได้
จริงๆต้องเป็นเรื่องเวชกรรมที่เขาจะดูเรื่องระบบ เขาจะมีเรื่องคัมภีร์ทุลาวสาว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับทางเพศทางอวัยวะสืบพันธุ์ นะมีคัมภีร์ แต่คัมภีร์ทุลาวสาผดุงครรภ์เราไม่ได้เรียนแต่ถ้าเป็นไปได้นะ มันยังไงมันต้อง เมื่อก่อนหมอเนี่ยต้องดูทุกคัมภีร์ต้องเรียนหมด เพราะมันเอาความรู้ของแต่ละส่วนมาใช้ได้ นะแต่ก็ใครก็เอ็กซ์เพรสไปชำนาญไปแต่ละด้านไป นะครับ
เฉพาะทางค่ะ
อย่างนี้ ของ เราต้องเตรียมยาอะไรนะเพิ่มน้ำนมด้วยหรือเปล่า
นั่นแหละ
เราต้องถามอาจารย์นี่
เราจะมีเผื่อไหมล่ะเผื่อคุณแม่ไม่เราไม่มี
เผื่อไว้อะไร
สมุนไพรเพิ่มน้ำ